ดูโปรหรือว่าเด็กกี้สัตว์เลยเนี่ย ดูดิมันแปลงร่างอีกแล้วดูดิ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ว้าย
พ่อมึง
โอ้ยมัน
มึงเตือนติน
ไปควงรถใส่กู โอ้ ไอ้เนี่ยไอ้มันโปกันทั้งทีมเลยเว้ยนี่มันแปลงร่างแล้วเนี่ยดีกูเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งสวิงไล่แล้ว
โอ้ยโปยแล้ว โอ้มีแต่เลือดไม่มีเกาะเลย โอ้โหอุ้ยเหี้ยนี่กู100 เมตรที่มึงยิงกูตั้งแต่หลังคาลงมานี่เลย เงียบตัวมันมี
เดือสิ่งอัศจรรย์
โปรมันมีออร่าไม่เลือกเลยเหี้ย โอ้โหไม่มีอะไรเลย
สู้ดิสู้ดิ
สอดแนมเลยนะ สอดแนมสอดแนม นั่นมันแปลงร่างแล้วดิดูดิอุ้ยแปลงร่างสู้ว่ะ แต่ต้องสด
ต้องสดโอย
อุ้ยเหี้ย โอ้ยควาย ไม่โทกะนี่กูเองอย่าฆ่ากู มาดูตีโปดิ
มาดู
ตีโปอยู่ไหน
ตายแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงตีโปนี่ไงเนี่ยตีจีนเนี่ยโอ้ชุบแป๊บเดียวเฮ้ยเฮ้ยอู้อู้ อู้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 นี่มึงดูดิสิอู้อู้
โอ้
อู้อู้
แกไม่
อุ้ยไหลแรง มึงบินได้ด้วยเหี้ย อุ้ยแมวเผาอ่ะ
แม่งแปลกแรกเลย
เออ เออแปลงร่างอีกแล้วไอ้เหี้ยตีเป็น100%รัวๆเลยเฮ้ย
ไอ้พวกจีนนะ
I like it cut, G.
เหี้ย กูถ่ายหลักฐานได้หมดแล้วเอ้ยโปล้มโปล้มโอ้ยอู้ อุ้ยหนอนมาแมว เฮ้ยหนอนมาแมว ยี่มึงดูดิกูดิ
มันมาแวว
เนี่ยหนอนมาแมวเนี่ย ตื่น อุ้ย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 เอาเด็กกูเอา
เอา
เอาเอาเอา
เอาเด็กกู
เอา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 เด็กกูเอาเอาโปควาย
I like it cut, G.
เฮ้ย
แต้มต่ำที่ 180
โอ้ยบินบิน บินบิน โอ้ยโอ้ย โอ้ยบินมีแล้วบินไอ้เหี้ยล็อกเป้าด้วยไอ้เหี้ย ไอ้ลืมแบนเลย แบนไงวะ
แบนแย่ไว้
นี่ในกดไอ้ลองสุดท้ายนะ
ดีพอ
อ้าวเหี้ยกูออกเลยมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเจอโปรรอบที่สองอุ้ยโบเทนเลยดิ
โอ้ เวนโอ้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้พี่มาทางนี้เนี่ยกูขอตายทอดสดมึงหน่อยไหมอ่ะ
เฮ้ยตายต้องสุดเลย
ไอ้ยี่กูไม่กล้าเล่นแล้วสิกูไม่กล้าเล่นแล้ว
โอเค ไม่กล้าจริงไอ้เหี้ย
กูไม่กล้าเล่นเลยไอ้เหี้ยมอตินเลดี้ไปเดินวางวันนี้โคตรตัวอย่างใหญ่ ไททันวิปริตไอ้เหี้ย
ไอ้พันมีผลิตไอ้เหี้ย
ไททันวิปริตดีอ่ะมอตินเลดี้
เออ กูเริ่มกลัวพลังอำนาจของพระเจ้าแล้ว
แต่มันอะไรมันอ่ะ อันนั้นน่ะมนุษย์หรือปู เฮ้ยเดี๋ยว
พระเจ้าจงโหดร้าย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสามตีเลยเฮ้ยเดี๋ยวสามตีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเอา
เอาเว้ย
เฮ้ยดีๆไอ้ตีเนี่ยปูแน่นอนเนี่ยไอ้ดาบีเนี่ย กูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูกลัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เชี่ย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 เฮ้ยโอ้โหโอ้กูไปแล้วกูไปแล้วดิกูหนีแล้วกูหนี
เขา
เฮ้ยไอ้ตานี้ผลิตไอ้ตานี้ผลิต ไอ้ตานี้ผลิต ไอ้ตานี้ผลิต ปล่อยกูไปเถอะ ขอตายตอนสดหน่อยดิ
เลย
เอาซีดไปไหนเอาซีดไอ้ซีด
ไอ้เหี้ย
โอ้ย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 อย่า
โอ้ แล้วโคตรเร็ว ไอ้ท่านวิปริตของจริง
ดูมันดู
โอ้ดูมัน
โอ้โหเอา
โอ้
เดี๋ยวออกมาก็โปรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมีที่ไหนปวดมาก
โอ้โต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  ตบมือเลย
เหี้ย ไอ้ด่านมันคงวิ่งเกม
เตะกูแบบขึ้นฟ้าไปเลยไหม กูไม่ตู้มานะกูตบกูยืนตบมือตรงเนี้ยมา
เออ มันจะรอดนะเพื่อน
มึงดูเพื่อนเราดิเหี้ยว่ารอดได้ยังไงจากส้นตีนของมอเทนเลดี้อ่ะ ดูมันนี่อ่ะ
มันเรียก
เอามอเทนดีไปไหนวะ
โอเค
โอ้ เอ้ย เอ้า เอ้ยมันเปลี่ยนตัวได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
<laughs> ฮะ เอาไฟเอาไฟ
ปักแตก
โอลงทีบักแดกเลยมึง โอ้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 เฮียไปตามตัวไอ้ว่าอีกคนนึงมันน่าจะไม่โปรนะไอ้ หรือเปล่า
อืม
<laughs> นี่ไงอะไรเพื่อนเราหรือว่าเราเห็นกูในสายตาละ
ああ、そうだな。
<laughs>
自己紹介する。立派な個性だ。
โอ้ยตัวอะไรด้านหลังเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยเหี้ย triple โป ว้า เฮ้ยเอ้ยมึงดูเหี้ย เอาไม่ดิตบมือรัวๆ
ตบมือรัวๆเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้พวกใช้มา
โอ้ยไอ้พวกจีนแดง